ล่าสุดที่ไปตรวจมา
เขาหมอร้องฮือฮือเป็นไปได้ไงอายุขนาดนี้ค่าเขาใจคนอายุปานนี้ต้องดีแค่70
หมอร้องฮือ
เพราะจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยคนแบบ50 60แล้วอาจจะต้องสัก 70% อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือ
ใช่ใช่หมอบอกว่างั้น
99.90 นะคะเอ่ยชื่อนิดนึง
อ๋อกัดไหลลาจ้ะ
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงย้อนกลับไป7ปีที่แล้ว
อ๋อเจ็บบ่อยเลี้ยวโรงพยาบาลหลดโรงพยาบาลมารับตลอดอยู่งั้นเดี๋ยวเป็นล้มบางแย่ร่างกายไม่ดีเลย
คือเห็นบอกตื่นเช้า
ใช่ค้าขายเงี้ยขายปลาที่ตลาด
อ๋อคะปลาที่ตลาดก็ต้องตื่นตี 3ตี 4ไปอยู่แผงปลา
ใช่ ใช่
ขายของเสร็จก็กลับมาบ้านได้นอนกลางวัน
นอนนิดหน่อย
นิดเดียว
โอ้ยเป็นหลายโรคตรงนั้นเป็นเยอะฟันดำต่ำจะเป็นลมบ่อยแล้วหัวใจไม่ค่อยดีแล้วนอนก็
นอนแล้ววูบ
วูบไปแล้วไม่รู้สึก
ตาไลลานะ
อ่า
อุ้ย
รู้สึกตัวไม่รู้สึกแต่ว่าพูดไปได้ก็ตามต้องรับอยู่งั้น แต่กินยาก็มันไม่ดีขึ้นเลย ก็กินนี่แหละแหละครับบ้านนี่แหละ
ฮับบะตุสเซาดะห์
ไม่ได้ขาดเลย
ล่าสุดที่ต้องมาเยี่ยมเลยนะเห็นบอกว่ามีผลเลือดจากคุณหมอส่งมาให้ดูเรานี่แบบคือเราไม่คิดว่าคนอายุ58อย่างน้อยต้องมีความดันสูงความดันต่ำไขมันหรือมีปัญหาไขมันพอกตับเบาหวาน
เบาหวาน ไม่มี
ไตปรากฏว่าล่าสุดที่ไปตรวจมา
อะไรเลยเขาหมอร้องฮือฮือเป็นไปได้ไงอายุขนาดนี้ฮือ
หมอร้องฮือ
หมอบอกเฮ้ยมันไปได้ไง
กำลังยังน้อยก็70ค่าเขาใจคนอายุปานนี้ต้องดีแค่70
เพราะจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยคนแบบ50 60แล้วอาจจะต้องสัก 70% อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อันนี้คือ
ใช่ใช่หมอบอกว่างั้น
99.90 นะคะ นี่คือการทานน้ำมันฮับบะตุสเซาดะห์ต่อเนื่อง7ปีแฟนกะก็ทาน
อยู่ตลอด แฟนก็กินมา4 ปีฝาแล้วนะเพราะว่าเขาไปกินยาหมอมา7 ปีไม่ดีขึ้นเลยแย่หลงแย่หลงก็ไม่ได้กินก็เลยให้กินฮับบ้านเนี่ย2 คนเวลานี่ไม่เห็นเขาเป็นไรเลย
บังนะบังนะอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าอาการนะไม่ดีขึ้นเลยตับไตไส้พุงเป็นบอลก็เลยตัดสินใจขึ้นอยู่คือพระเจ้าองค์เดียวลูกกับเอ็ดให้ไป5 หม้อเมื่อก่อนมันเหนื่อยไงก็คือไม่ถึงว่าที่เป็นความดันนะ200 กว่า
ทำงานไม่ได้
ทำได้แต่ว่าคืนพูดถึงอันนั้นก็ทำไปนี่แหละก็ทำไปแล้วก็ผลท้ายก็เขาเนี่ยก็คือแฟนนี่แหละ เขาก็จะบางกินนี่สิกินมั่งไม่กินมั่งนะถ้าไม่ลืมแล้วก็คือไม่ได้กินอะไรเลยคือกินตัวนี้ตัวเดียว
ครับ
แล้วก็อยู่นะน่าจะ5-6 ปีแล้วมั้งเนี่ย5 ปี 6 ปีคือไม่ไปหาหมออีกเลยโควิดก็ไม่เคยเป็นแต่ว่าช่วงที่เขาเป็นกันนะเราก็เป็นกลุ่มเสี่ยงไปตลอดการกับเขานี่แหละเพื่อที่เลี้ยงไก่อยู่ด้วยกันก็เป็นหลายครั้ง
อืม อ่า อ่า อ่า
แต่ตัวผมเองไม่เป็น